สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำปีกไก่ทอดซอสแดงนะคะ ก่อนอื่นเราจะเอาปีกไก่ไปคลุกกับแป้งทอดกรอบก่อนค่ะ ก็จะใช้วิธีการคลุกแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่นำไปทอดนะคะ เราก็จะเคาะแป้งออกสักนิดนึงค่ะ ก็คืออันนี้เราจะทอดรอบแรกนะคะ ด้วยไฟกลางค่ะ การทอดรอบแรกนะคะ ก็จะเป็นการทำให้ตัวแป้งจับกับตัวปีกไก่ก่อนนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่ค่อยนานมากเท่าไหร่ค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็จะคอยสังเกตสีเอานะคะ ว่ามันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จะยังไม่เหลืองมากเท่าไหร่นะคะ จากนั้นเราก็จะตักพักไว้นะคะ เราจะพักไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะ จากนั้นเราก็จะทอดรอบสองเลยค่ะ ใช้ไฟกลางเช่นเดิมนะคะ เราก็จะทอดจนเหลืองกรอบได้ประมาณนี้นะคะ เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เราก็ตักพักไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำซอสกันค่ะ วิธีการทำซอสนะคะ อีฟจะเอากระเทียมสับไปผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศสกัดเข้มข้นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเป็นแบบธรรมดาก็ได้เช่นกันค่ะ ตามด้วยซอสพริกค่ะ น้ำปลานิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เดือดสักครู่นะคะ ก่อนจะปิดเตาค่ะ เราก็จะใส่น้ำผึ้งไปด้วยค่ะ มันจะช่วยทำให้หอมแล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ รสชาติของซอสก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็มีเค็มปะแล่มนิดนึงค่ะ เพื่อนๆสามารถชิมแล้วก็ปรุงตามรสชาติที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะนำปีกไก่ไปคลุกนะคะ แนะนำให้ปิดแก๊สก่อนค่ะ เราจะนำมาคลุกแบบนี้หรือว่าจะนำไปราด บนในจานก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบคลุกแล้วนะคะ ก็เสียดายซอสค่ะเพื่อนๆ ยิบก็เอามาราดซ้ำอีกทีหนึ่งค่ะ จะได้ชุ่มฉ่ำนะคะ จากนั้นโรยด้วยต้นหอมซอยค่ะ ตามด้วยงาคั่วนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ